สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC พระเครื่องทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับโจแจนพระเครื่องนะครับ EP ที่ 577 นะครับ วันนี้ก็มีพระบ้านๆนะครับ มาแบ่งปันพี่พี่ FC ครับ สนใจชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ โทรสอบถาม โทรปิดได้ที่เบอร์ 0892141595 นะครับ มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับผม มาดูพระรายการแรกดีกว่าครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ พระรายการแรก อันนี้เป็นพระเขาเรียกว่า พระสมเด็จนะฮะ พระสมเด็จดูนะครับ โอ้โห พระสมเด็จนี่ฮะ ดูเนื้อหานะครับ นี่ครับ ก็เรียกว่าสมเด็จเกศบัวตูมนะครับ นี่ โหเนื้อปึกปักมากเลย นี่ครับ สวยนะอย่างเงี้ย ดูนะครับ ด้านหลัง นี่ครับ เห็นไหม เนื้อแบบ โอ้เนื้อแบบสวยจริงๆนี่ฮะ เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้ เอาเป็นว่า นี่ฮะ รายการที่หนึ่งนะครับ เอา350ครับผม ต่อไปรายการที่สอง รายการที่สองนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ฮะ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ อันนี้เอา300แล้วกันครับ รายการที่สองนะพิมพ์ใหญ่เนื้อหาค่อนข้างที่แบบ นี่ฮะ ความเก่าเขาดูด้านหลัง นี่ครับ ด้านหลังนะ นี่เห็นไหม โอ้เนื้อเก่าจริงนะฮะ นี่ครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะฮะ นี่ ปั๊บนี่ครับ สวยงามครับ300 บาทรายการที่สอง ต่อไปรายการที่สาม นี่เป็นพระสมเด็จอีก องค์นึงนะครับ นี่น่าจะเป็น พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เหมือนกันครับ ดูฮะ เนื้อหาค่อนข้างปึ๊กเลย โอ้เนื้อนี่ครับ นี่นะครับ เนื้อสวย นี่ครับ นี่คือรายการที่สามครับ เอา300ครับผม อันนี้เอา300นะครับ รายการที่สามเอา300 บาท สวยนะพระไม่มีกระเทาะไม่มีแตกครับ เนี่ย300 บาทรายการที่สาม ต่อไปรายการที่สี่ อันนี้พิมพ์ใหญ่คาบเขาเรียกคาบความเก่าคาบเนี่ยดูครับนี่ฮะคาบดำๆนี่ฮะ นี่ฮะคือความเก่าของเขาดูพิมพ์ แล้วดูเนื้อนะครับนี่ฮะเอา300แล้วกันครับนี่ฮะสมเด็จ นี่ครับ โอ้โห เอาเป็นว่าสนใจองค์ไหนนะครับ หรือชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับนี่ฮะ อยู่ในกรอบอย่างนี้ครับ ดูเอา300ครับ นี่นะ300 บาท สมเด็จพิมพ์ใหญ่โอ้โหเราสวยคลาสสิกจริง นี่นะฮะ300รายการที่ สี่นะ ต่อไปรายการที่ห้า ที่ห้านี่ปกโพครับ ปกโพ โหพระปกโพนะฮะ นี่ครับ ปกโพ พับนี่โอ้โหเก่าจริง ดูเนื้อนี่แห้งแก๊กเลยนะฮะนี่ฮะ ปกโพ300ครับผม นี่ครับแล้วดูด้านหลัง เนี่ยความเก่าธรรมชาติองค์พระเนี่ยฮะ โอ้โห300 บาทรายการที่5นะครับ ต่อไปรายการที่6ที่6นี้เป็นพระนะฮะ สมเด็จอันนี้เขาบอกว่าเป็น วัดฉลกหลำนะครับ ดูฮะ น่าจะเป็นยุคปลายๆครับของวัดฉลกหลำ นี่ครับดูเนื้อหานะครับปึ๊กเลย โอ้โหแล้วเนื้อเนี่ยปึ๊กมากนะครับนี่ฮะแล้วพิมพ์อย่างเงี้ยนี่ฮะเป็นอีกพิมพ์ที่ค่อนข้างจะหายากมากอยู่ในกรอบพลาสติกเก่าๆไง อันนี้เอา450ครับน่าจะเป็นวัดฉลกหลำครับผมเพราะว่าพิมพ์แปลกๆอย่างนี้ฮะนี่ฮะแล้วเลี่ยมเก่าเลี่ยมประกบเนี่ยโอ้คลาสสิกจริง สวยสมบูรณ์นะครับ450รายการที่6ต่อไปรายการที่7สมเด็จ อันนี้เป็นเนื้อออกดำๆหน่อยครับผม นี่ฮะ สมเด็จรายการที่7เนื้อออกดำๆนะครับแล้วดูนะฮะ เนี่ยคราบความเก่าเขาผมไม่รู้ว่าติดอะไรมาแต่ดูโอ้โหคลาสสิกจริงๆดูนะครับ นี่ฮะเห็นไหม คลาสสิกนะ นี่ฮะนี่คือด้านหลังเขา ดูนะครับด้านหลัง เห็นไหมครับ เนี่ยเอา350ก็แล้วกันครับรายการที่7ต่อไปรายการที่8อันนี้ชินราช ชินราชเดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยนะฮะโอ้โหอยู่ในกรอบพระอาจจะคลาสสิกดีนะผมว่า นี่ฮะอันนี้ไม่มีโค้ดนะ นี่ฮะเป็นสังขยาว นี่ครับเห็นไหม สังขยาวครับ สังคติยาวอ่ะแล้วดูเนื้อโอ้โหปึกมาก คือองค์เนี้ยไม่มีโค้ดนะ ผมว่าไม่มีโค้ดก็น่าจะเช่าหาราคาแบบนี่ฮะปี๊ดมากเลยนะฮะ ดูนะครับเห็นไหม เอา450ครับไม่มีโค้ด นี่ฮะด้านหลัง นี่ครับพร้อมกรอบเลยกรอบปิดหลังด้วยนะครับกรอบปิดหลังด้วยโอ้แล้วสวยคลาสสิก นี่ฮะกรอบปิดหลัง450รายการที่8ต่อไปรายการที่9ที่9อันนี้เป็น ตะกั่วถ้ำชาตะกั่วถ้ำชาเอา350ก็แล้วกันครับนี่ฮะ นี่ครับเป็นพระเขาเรียกอะไรสมเด็จตะกั่วถ้ำชา โอ้สวยนะ เราดูนะครับ จัดไปครับ350รายการที่9นะครับ นี่ฮะ350ต่อไปรายการที่10อันนี้เป็นพระสมเด็จนะฮะสมเด็จพิมพ์ใหญ่เอา350ก็แล้วกันครับดูค่าแป้งเดิมๆเลยเราดูนะฮะเห็นไหม ดูความเก่าความคลาสสิก นี่ครับเห็นไหม นี่ฮะ เราดูด้านหลัง โอ้ยเนื้อปึกมากเลย นี่ฮะสมเด็จ โอ้โหนี่ FC สมเด็จไม่ควรพลาดครับ350รายการที่10 ต่อไปรายการที่11อันนี้พระปิดตาเนี่ยอันนี้ครับปิดตาวัดละเวฮะ โคราชนะฮะปิดตาเขาเรียกหลวงพ่อหมาวัดละเวนะฮะนี่ฮะเนื้อแดงๆ โอ้คุกล่างแดงนะครับนี่ฮะ เห็นไหมโอ้หยดย่นแห้งๆเนี่ยครับนี่ฮะรักเก่าเลย มีตะกรุดครับเอาจัดไปฮะ400 บาทครับหลวงพ่อหมาวัดละเวนะฮะสวยเดิมๆอันนี้ นี่ฮะยุคแรกๆของหลวงพ่อหมานะครับอู้สุดยอดฮะพระเนื้อผงคุกลัก นี่ฮะวัดละเว โคราชรายการที่11เอา400 บาท ต่อไปรายการที่12พระสมเด็จอันนี้เนื้อหาเก่าๆแล้วมีลักนี่ฮะแล้วดู นี่ครับเห็นไหม ความเก่าแล้วลักเนี่ย อันนี้คือเป็นลักออกดำๆอ่ะลักดำลักแดงลัก น้ำเกี้ยงอะไรนี่ครับนี่ฮะแล้วเนื้อเก่า ดูนะครับเห็นไหมตรงนี้หนึกนุ่มมาก จัดไปครับ400 บาทเอา รายการที่12ต่อไป13ครับนี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์โยโย่นะฮะ โยโย่แบบนี้อันนี้เอา400แล้วกันครับนี่ฮะ ดูนะครับเห็นไหม ผ้าแบบเนี้ยผมว่าน่าค้นหา นี่คือรายการที่13นะ ดูนะฮะร่องรอยการปาดคูดเป็นธรรมชาติเขาเลย ดูตรงนี้ โอ้โหเนื้อหนึกนุ่มมาก400ครับรายการที่13ครับ ต่อไปรายการที่14อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ชอบนี่ฮะเขาเรียกเหรียญ90 ปีท่านนะฮะ อายุ90 ปีเป็นเหรียญนี้ประสบการณ์ นี่ฮะของคนเมืองเลยเลยนะครับนี่เขาเรียกเหรียญ90 ปี2534ครับ ถึงเหรียญไม่ค่อยสวยมากครับประสบการณ์เลยนะฮะเหรียญนี้พูดตรงๆเลยนะครับนี่ฮะประสบการณ์เหรียญหลวงปู่นี้สุดยอดเลยครับหลวงปู่ชอบนี่หูปิ้นครับ เหรียญนี้ดูง่ายเลี่ยมเก่าๆ แล้วสวยเดิมๆนะฮะเหรียญนี้การันตีเลย อันนี้เอา600แล้วกันครับอันนี้เหรียญประสบการณ์นะเขาเรียกลาภผล พูนทวีนะฮะยิ่งใช้ยิ่งบูชาสุดยอดนะครับของหลวงปู่นะฮะรายการที่14ต่อไป15นี้สมเด็จพิมพ์ใหญ่ ดูครับซอกแขนลึกๆแล้วดูเนื้อหานะผมบอกตรงว่าเนื้อเขาปึ๊กจริงๆฮะแล้วดูนะครับเห็นไหม อุ้ยฐานเป็นฐานเลยความคมความชัด เนื้อนี่แห้งนี่ฮะธรรมชาติด้านหลังนะครับจะ มีความหนึกนุ่มรอยปี นี่ฮะแยะเป็นธรรมชาตินะครับนี่เห็นไหม จัดไปครับรายการที่15เอา400แล้วกันครับนี่ฮะ400 บาท ต่อไปรายการที่16เป็นพระผงนะฮะนี่ฮะ ดูความคลาสสิกแล้วดูเลี่ยมนะเลี่ยมวินเทจ ข้างหลังนี่ฮะเขียนคำว่า พระครูกวยนะฮะ นี่ฮะแล้วเนื้อนี่โอ้โหปึกมากเลยเอา400แล้วกันครับอ่ะ พระครูกวยเลี่ยมเดิมๆเลี่ยมวินเทจแล้วดูมีทองแปะด้านหน้า400ครับราคานี้น่ารักมากแล้วสวยสมบูรณ์ด้วยนะ พระครูกวย ต่อไปรายการที่17อันนี้ นี่ฮะวัดสุทัศน์ เป็นเจ้าคุณสนนะครับนี่ครับเห็นไหม เป็นเขาเรียกว่าสังฆจาย พระสังฆจายองค์นี้ ดูนะฮะแล้วมีจานด้วย แล้วกิ่งดังด้วยนะครับนี่ฮะกิ่งดังการันตีคือมีกิ่งดัง แล้วเนื้ออมเขียวนะฮะสวยเดิม450ครับพระสังฆจายเจ้าคุณสน ต่อไปรายการที่18มาเลยครับ18หลวงพ่อแช่มหลวงพ่อแช่มเอา450ครับ แช่มวัดฉลองถือไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์นะฮะไม่เจออีกแล้วสภาพ นี่ฮะนี่ครับสวยๆนี่ผมบอกตรงเลยว่าต้องมีเป็น นี่ฮะหลักพันครับผม นี่ครับถือไม้เท้า ศักดิ์สิทธิ์อันนี้เอา450ครับอันนี้ขออนุญาตเปิด450นะ รายการที่18หลวงพ่อแช่มนะฮะ ต่อไปรายการที่19อันนี้หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา5ชายมีตะเข็บ อันนี้ครับสวยเดิมๆเลยอันนี้ขออนุญาตนี่ฮะ นี่ครับเห็นไหมความเป็นธรรมชาติลึกเห็นไหมครับดูขี้ตานะ ดูความลึกดูตะเข็บดู โอ้ นี่ฮะครบวงจรเลย อันนี้นะฮะเอา นี่ครับ เอาราคาทุนเลยครับเอา700 บาทนะครับเอา700นะราคาทุน นี่ครับพี่ๆใดนะครับสนใจหรือชื่นชอบยังไงครับ นี่ฮะขอรูปเพิ่มเติมโทรปิดได้ครับนี่ฮะ นี่ครับ สวยเดิมๆค้างลึก700นี่ผมบอกตรงว่านี่ฮะ สวยเดิมๆจริง รายการที่19ต่อไปรายการที่20เป็น นี่ฮะ20เป็นพระสมเด็จ เนื้อแห้งๆจัดๆแกร่งๆหนึกๆนุ่มๆเนี่ยโอ้ยครบวงจรฮะ นี่เห็นไหมแกร่งดูความคม ธรรมชาตินะครับ อันนี้เอา350ก็แล้วกันครับ สมเด็จนะครับเอา350ตรงนี้นะ นี่นะฮะรายการที่20ต่อไปรายการที่21ครับ21เป็นอันนี้เป็นรูปหล่อ เป็นรูปหล่อนะครับ นี่ฮะ นี่ครับเป็นรูปหล่อบุญธรรมครับผมนี่ฮะพระนครปฐมนะหายากมาก น้อยที่จะเจอครับ นี่ฮะ จะตอบพศอยู่ นี่ครับรายการที่21นะครับเป็นหลวงพ่อบุญธรรม วัดพระสมุทรเจดีย์นะฮะนครปฐมเป็นรูปหล่อโบราณท่านเลย พี่ๆท่านใดอยู่นครปฐมครับแล้วก็เป็นพระที่ค่อนข้างจะ พบเจอน้อยและหายากอันนี้การันตีแท้ให้เลยครับนี่ฮะเห็นไหม ร่องรอยการตกแต่งตะไบของหล่อโบราณ หลวงพ่อบุญธรรมปี03ครับ ใต้ฐานจะตอกพศไว้ครับปี 2503นะครับบริเวณนี้ฮะนี่ฮะ นี่ครับเป็นหลวงพ่อบุญธรรมนะพระนครปฐม เกจิยุคเก่าเลยหายากมากนี่ครับ คือ หาข้อมูลก่อนก็ได้นะครับนี่ฮะแล้วค่อย นี่ครับ นี่ฮะแล้วค่อยโทรมาปิดหรืออาจจะนี่ฮะพี่ๆใดทราบ ข้อมูลแล้วหรือว่า นี่ฮะมีมุมมีทาง หรือชื่นชอบนะครับจัดไปครับองค์นี้เอา900 บาทนะครับองค์นี้นะพระหายากจริงๆผมยอมรับว่า เป็นพระที่หายากจริง คือพบเจอน้อยมากครับนี่ฮะหลวงพ่อบุญธรรมวัดพระสมุทรเจดีย์ปี03นะครับสวยเดิมๆเลยหล่อโบราณท่านจัดไปครับ900 บาทนี้ โอ้น่ารักครับต่อไปรายการที่22อันนี้เป็นข้าง ดูนะฮะ ตะกรุดพ่อข้างเก่าๆเนี่ยดูนะครับอันนี้บ้านๆเลย เนี่ยดูการเลี่ยมนี่ต้องมี 40-50 ปีครับ ดูนะฮะนี่ฮะ ข้างนี้ย่นหมดแล้วครับเป็น ถักเชือกนะครับตะกรุดพอกอุดผงบริเวณนี้ฮะอุดผงตรงนี้ นี่ครับแล้วอุดผงเสร็จถักเชือกพอกข้างอีกทีนึง นี่คือเชือกนะนี่ฮะเห็นไหมเชือกเก่าเลยแต่ข้างในไม่รู้ว่าเป็นอะไร เอาเป็นว่าอันนี้เก่า นี่ฮะเก่าแน่ น่าจะอายุ50 ปีขึ้นนะครับนี่ฮะความเก่าความย่นของคลั่งนะครับ นี่ฮะเพราะคลั่ง โอ้คลาสสิกจริงๆนะฮะดูนะครับ เห็นไหมเนี่ยต้องรอยกันเพราะเก่าจริง 1,200 ครับ 1,200 บาท รายการที่22ต่อไปรายการที่23 <coughs> อันนี้เป็น เขาเรียกว่าวัดซุ้มกอวัดแหลมทรายครับ อันนี้เป็นพิมพ์ซุ้มกอวัดแหลมทรายนะ ดูเนื้อนะครับเนื้อจะอมเขียวเห็นไหม เนื้ออมเขียว เดี๋ยวดูนะครับนี่ฮะร่องรอยการแต่งตะไบ ด้านหลังนะครับจะมีร่องรอยการจานด้วยแล้วก็แต่งตะไบ นี่ฮะแต่งตะไบแบบนี้ นี่ครับ เป็นพระซุ้มกอวัดแหลมทรายครับหลวงพ่อเส้งวัดแหลมทราย เนื้ออมเขียวสวยๆเลย นี่เอา600 บาท ขออนุญาตเปิดที่600นะครับนี่บัวบางๆครับผม พระดูนะอมเขียวหล่อโบราณสวยคลาสสิก ร่องรอยการแต่งตะไบชัดเจนครับแล้วก็ดูด้านข้างนี้ฮะ นี่ครับ600ครับรายการที่23ครับวัดแหลมทราย ต่อไปรายการที่24โอ้พระวันนี้สวยๆอย่างนั้นเลยครับ อันนี้เป็น หลวงพ่อโตฮะหลวงพ่อโตเขาเรียกว่าวัดบางพลีครับ พระปีลึกนะครับ249กว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ดกล้องก่อนนะครับ นี่ฮะ ดูนะครับหลวงพ่อโตวัดบางพลีดูนะ โอ้โห สวยจริงๆครับพระองค์นี้นะสวยจริงๆครับ นี่ฮะพระดีปีลึกพิธีใหญ่ครับ นี่ฮะหลวงพ่อโตวัดบางพลี เห็นไหมโอ้ยขนลุกเลยนะครับนี่ฮะความสวยของเขา สวยจริงฮะนี่ครับเห็นไหมความคมชัดดูนะฮะเม็ดพระศก นี่ฮะหู คอติดชัดนะครับแล้วดู ด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับตัวหนังสือ2498ครับหลวงพ่อโตวัดบางพลีนะฮะ น่าจะทันหลวงปู่เผือกด้วยนะครับผมว่านะปลุกเสก นี่ฮะดูตัวหนังสือเห็นไหมฟอนต์ตัวหนังสือเขาเนี่ยการแกะเห็นไหม จะเป็นธรรมชาติองค์นี้แท้ดูง่ายครับ อันนี้เอา900บาทนะครับหลวงพ่อโต วัดบางพลีครับนี่ฮะโอ้สวยคลาสสิก ดูนะฮะวัดบางพลีใหญ่ นี่ฮะสวยเดิมๆแล้วพระการันตีแท้เลยครับนี่ฮะ สวยมากๆครับ900บาทนี้ราคาแบบโอ้โหน่ารักจริง สมบูรณ์ด้วยครับพระสวยจริง รายการ24ต่อไปรายการที่25อันนี้เป็นรูปหล่อเลยครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อผางหรือหลวงปู่ผางวะเนี่ยเป็นปั๊มรุ่นแรกท่านนะ นี่ฮะ หรือปั๊มปี2514อันนี้แท้ดูง่ายครับนี่ฮะเห็นไหม หลวงปู่ผางครับ ปั๊ม ปี2514นะฮะนี่ฮะ เห็นไหมความคมนะฮะแล้วดูนะฮะ พระแบบนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมการตัด ตะไบ แต่ง ใต้ฐานนะครับก็จะเป็นแบบนี้อุดกิ่งนะฮะนี่ฮะอุดกิ่งกิ่งดังด้วย ชัดเจนครับหลวงพ่อผางปี2514พระดูง่ายๆสบายตาครับนี่ครับ องค์นี้นะครับสวยจริง นี่ฮะ คือพระ เล่นหากันแพงอยู่แล้วครับพระองค์นี้นะ แล้วองค์นี้การันตีให้ด้วยครับแพงอยู่แล้ว นี่ฮะ แล้วสวยเดิมๆเลย พระผิวบ้านๆเลยนะฮะนี่ฮะเอา 1,300 บาทนะครับพระ นี่ฮะผมบวกบางๆครับ เอามาแบ่งปันพี่ FC ครับ เมื่อก่อนนี่โอ้โหว่ากันแพงเลยนะครับนี่ฮะเอานี้เอา 1,300 บาทนะครับ นี่ฮะหลวงปู่ผาง สวยเดิมๆเลยครับ รายการที่5ต่อไปรายการที่26 รายการสุดท้ายครับ อันนี้ศิลปะนครฮะ นี่ครับเขาเรียกว่าพระธนัตบดีครับนี่ฮะ นี่ครับ เป็นเนื้อออกสำริดนะ หายากมากกุวัดจันทร์นะฮะนี่ครับ เนื้อออกสำริดแล้วสวยจริงสำริดอมเขียวเลยนะฮะนี่ฮะ โอ้พระเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยองค์นี้นี่ต้องมีแบบปี๊ดเลยนะฮะเนี่ยคาบกุคาบเก่า อันนี้เป็นสำริดนะครับ เนื้อสำริดอมเขียวๆเนี่ย ดูนะครับเห็นไหม พระหายากมาก แล้วไม่ค่อยเจอนะฮะนี่ผมตั้งแต่ลงไลฟ์มาเพิ่งเจอองค์แรกครับเนี่ยเขาเรียกว่าพระธนบดี นี่ฮะกุวัดจันทร์นครศรี สำริดเนื้อสำริดอมเขียวๆเนี่ยนี่ฮะ ดูความเก่าความคลาสสิก โอ้สวยจริงเอา1,500ครับ1,500 บาท อันนี้นะหายากตัวจริงหายากนี่ฮะ หายากมากครับอย่างเงี้ยนี่สำริดนะ นี่ครับ พระธนบดี เนี่ยแขวน3ห่วงใช้ได้เลยครับ 1,500 บาทครับ องค์นี้ไปยังไงก็ผมว่าออกต่อน่าจะมีกำไรอยู่แล้วครับนี่ฮะขยับได้อยู่แล้วครับ เพราะว่านี่ฮะเอามาแบ่งปันพี่ FC เลย นี่ฮะโอ้สวยจริงดูนะ นี่ฮะลองหาข้อมูลก่อนนะครับ ก่อนพิจารณา รายการสุดท้ายรายการที่6ก็ประมาณนี้ครับผมหากพี่ๆได้ครับ สนใจชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ ก็โทรสอบถามโทรปิดได้ที่เบอร์ 0892141595 นะครับผมวันนี้โจแจนพระเครื่องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ